เป็นโรคเกี่ยวกับสมองก่อน เส้นสมองตีบ
ก็หกสิบกว่าเนาะแต่แม่เดินทั้งวันนะแล้วมันปวดตื่นเช้ามาข้อเท้าฉันได้เดินเหมือนมีอะไรไม่รู้ก็แก๊กก็แก๊ก
แล้วก็ตอนหลังหมอตรวจเปิดตัวเจอแบบวาน พอลุกขึ้น เดินมากๆก็เวียนหัว น้ำมันงาดำรำข้าวเนี่ยมันก็ดีนะคะคิดว่างาดำนี่มันมีประโยชน์อยู่แล้ว นอนก็นอนหลับนะคะนอนนอนหลับดี ความจำก็ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบนะอยากให้ทาน รู้สึกว่าอาการของโรคนี้มันมันไม่เกิดขึ้นอีกเลย
ใช้ตัวนี้มาสองปีกว่ามันมีความรู้สึกว่าทำให้เรากระฉับกระเฉงแล้วก็ร่างกายเราไม่อ่อนเพลียมากถ้าเราไม่ดูแลเลยมันก็จะเสื่อมถูกไหมฮะบางคนอายุน้อยกว่าแม่นะจะลุกขึ้นทีต้องสี่ขาลุกขึ้นแต่แม่นั้นก็จะสามารถลุกขึ้นได้
น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถ สี่ แถม สาม รวมทั้งหมด เจ็ด กระปุก คุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โปรน้ำมันงาดำรำข้าวกระปุกเล็ก สี่ แถมไปอีก สี่ โปรนี้พิเศษสุดๆ จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และโปรโมชั่นพิเศษสุดๆไปเลย หนึ่ง กระปุกใหญ่แถมอีก หนึ่ง กระปุกใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แม่อีทรับรองค่ะว่าอาการลุกก็โอยนั่งก็โอยเจ็บปวดจี๊ดๆ ถ้าทานอย่างต่อเนื่อง สิบสี่ วันรู้เรื่องแน่นอน